ความเท่าเทียมที่แท้จริงมันอาจจะไม่มีอยู่ก็ได้นะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นจะมาเล่าให้ฟังครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตลอดมาเนี่ยผมก็อยากจะมองในด้านดีของโลกนี้แหละครับว่าเฮ้ยโลกเรามันเท่าเทียมนะทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่พอมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะพยายาม convince ตัวเองในด้านไหนเนี่ยมันก็พูดอย่างนั้นไม่ได้จริงๆนะครับผม เอาอย่างง่ายๆแค่เราแบบว่า เกิดมาปุ๊บเนี่ย เราก็ บางบ้านก็มีความสามารถในการเลี้ยงลูกได้ดีมีสุขภาพที่ดีมีการศึกษาที่ดีได้ร่ำเรียนเป็นอย่างดีถูกไหมครับในขณะที่บางบ้านเนี่ยโอกาสที่จะเลี้ยงลูกให้มีสุขภาพดียังยากเลยเพราะว่าเขามีกินมีใช้ไม่ครบถูกไหมครับมันก็เริ่มมาเนี่ยตัวสุขภาพพื้นฐานของเราเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนกันแหละ แล้วพอเราเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราเริ่มได้เข้าโรงเรียนถูกไหมครับผมไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังเป็นหรือเปล่านะครับผมพูดไม่ได้เพราะผ่านมานานมากแล้วแต่ถ้าเป็นสมัยผมเนี่ย คนที่มี พื้นฐานหรือฐานะดีกว่าเนี่ยการได้เข้าโรงเรียนอนุบาลหรือโรงเรียนประถมที่ดีเนี่ยมันจะง่ายกว่ามาก นะมันสามารถแบบว่าสนับสนุนโรงเรียนให้ค่าแปรเชียหรืออะไรก็ตามมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เขาก็ได้โอกาสที่จะเข้าไปในสถานศึกษาที่ดีกว่าแน่นอนครับว่าการศึกษามันไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างนะครับการที่บอกว่ามีการศึกษาที่ไม่เท่ากันมีสุขภาพเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันเนี่ยเราบอกว่ามันคือการเท่าเทียมจริงๆมันก็ไม่เท่าตั้งแต่ต้นแล้วถูกไหมครับ ในขณะที่ พอเราเริ่มโตขึ้นอีกหน่อยสมมุติว่าเราดังเกิดบังเอิญเป็นคนเรียนเก่งขึ้นมาถูกไหมครับความไม่เท่าเทียมก็เกิดขึ้นอีกในแง่หนึ่งคือเคยเป็นไหมครับว่าอาจารย์ประจำชั้นนี่จะชอบคนเรียนเก่งมากเลย คนเรียนเก่งทำอะไรก็จะไม่ผิดจะมีโอกาสจะได้แบบเสนองานหรือว่าแบบต่อให้ทำผิดเหมือนกันแท้ๆเนี่ย ก็กลับกลายเป็นคนเรียนเก่งไม่ผิดหรือไม่ได้โดนลงโทษเท่าเทียมกันถูกไหมฮะเพราะงั้นแล้ว มันก็เป็นอีกความไม่เท่าเทียมในอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นณระหว่างทางที่เรา develop หรือว่าเติบโตขึ้นมาถูกไหมฮะ แล้วมันก็มีอะไรอีกหลายอย่างเลยครับว่าบางคนมีโอกาสที่จะแบบเรียนภาษาดีตั้งแต่เด็กเขาก็เอาภาษานั้นเนี่ย ไปต่อยอดได้ถูกไหมฮะ หรือบางคนที่แบบว่า เขาสุขภาพหรือหน้าตาดีเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่แบบว่า beauty bias เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ถูกไหมฮะแต่เราก็ยังเห็นอยู่บ่อยครั้งว่าคนที่หน้าตาดีหรือฐานะดีเนี่ยได้รับ privilege หรือได้รับโอกาสหรือได้รับเลือก มากกว่านะครับคนทั่วไป นะครับเพราะงั้นลองคิดมองในมุมอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยพยายามจะแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่หรอกโลกมันแบบเท่าเทียมกันเป๊ะๆดูอย่างเราที่แบบว่ามีโอกาสแบบเติบโตมาแบบว่า มาทำงานต่างประเทศอะไรได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความพยายามไง แต่พอคิดกลับไปจริงๆแล้วเนี่ย ผมอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นมันก็คือเหมือนกับการแบบหลอกตัวเองหรือหลงตัวเองนิดๆเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าผมไม่ได้มีโอกาสเรียนในสถานที่ที่ดีนะครับแล้วผมว่าเอ้ยแต่จริงๆอ่ะผมเนี่ยตั้งใจเรียนนะผมก็เลยสอบเข้านู่นนี่นั่นได้ไง แต่อย่าลืมนะครับว่า เราเนี่ยมีโอกาสในการเรียนและหลายๆครั้งเราเรียนพิเศษหลายๆที่นะครับถ้าเราไม่ได้มีฐานะระดับหนึ่งไม่ต้องรวยมากครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่มีฐานะเลยเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะเรียนอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำถ้าเราไม่มีโอกาสเราจะเรียนอะไรพวกนี้เราก็อาจจะสอบไม่ได้ติดจุฬาก็ได้ถ้าสอบไม่ได้ติดในสถานศึกษาที่ดีๆเนี่ย เราก็ไม่น่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้ทุกอย่างมันเป็น snowball หมดนะครับเป็น butterfly effect หมดถูกไหมครับ เพราะแล้วเนี่ยการจะบอกว่าการที่เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าเราเป็นคนมีความพยายามดีเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว สิ่งที่ผมอยากเล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันแค่ยกตัวอย่างทั่วไปครับว่า ไอ้ความที่บอกว่าแบบเท่ากันเป๊ะๆ 100% เนี่ยมันจริงมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้ามันเกิดขึ้นได้บนโลกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากถูกไหมครับ แต่ความเป็นจริงของมันก็คือ อย่างน้อยก็จนปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่ามันมีการเท่าเทียมกันเป๊ะขนาดนั้นนะ แต่คำถามคือในฐานะมนุษย์ของเราล่ะเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ถูกไหมครับ เราจะมาคอยบ่นนู่นนี่นั่นคุณมี2ทางเลือกครับทางเลือกแรกคือ คุณบ่นไปเลยบ่นว่าโหทำไมมันไม่เท่าเลยชีวิตมันไม่ดีเลยคนนู้นมีโอกาสมากกว่าเราคนนั้นดีกว่าเราใช่สิเราเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราไม่ได้รับโอกาส คุณเลือกทางเลือกนั้นได้ไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่คุณต้องไม่ลืมครับว่าคุณมีทางเลือกที่2ด้วยทางเลือกที่2ก็คือ แทนที่จะมานั่งตีอกชกลมบ่นอะไรก็ตามที่มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ที่เราควบคุมมันไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยเรามีทางเลือกที่จะมาโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าต่อให้ความเท่าเทียมที่สมบูรณ์แบบมันไม่มีแต่มันมีความเท่าเทียมของผลลัพธ์อยู่ผมหมายถึงอะไรความเท่าเทียมของผลลัพธ์ความเท่าเทียมของผลลัพธ์ก็คือ อย่างน้อย ถ้าทุกคนใครก็ตามที่รักษาสุขภาพคนนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วกันครับมันไม่ใช่ทุกคนบางคนอาจจะโชคร้ายรักษาสุขภาพแล้วก็ยังได้สุขภาพที่ไม่ดี แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครก็ตามที่กินดีนอนดีออกกำลังกายดีเนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพที่ดี นั่นคือการเท่าเทียมของผลลัพธ์ครับว่าใครทำอย่างเงี้ยเขาก็จะมีผลลัพธ์ เหมือนกันถูกไหมครับ ใครก็ตามที่รู้จักเป็นผู้ให้กับคนอื่นรู้จัก สร้างสังคมที่แบบ น่าอยู่ใช่ไหมครับไม่จ้องแต่จะเอาเปรียบคนอื่นรู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่ดีรู้จักสร้าง network ที่ดีรู้จัก รักกับครอบครัวใช่ไหมครับรู้จักดูแลคนรอบข้างให้ดีดูแลตัวเองให้ดี เราก็จะมีความสัมพันธ์เชิงบวกอยู่รอบตัว อันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเกิดมารวยก็จะได้เหมือนกันถูกไหมครับผม เนี่ยคือความเท่าเทียมของผลลัพธ์ความเท่าเทียมของผลลัพธ์อีกแง่หนึ่งนอกจากความสุขความสัมพันธ์สุขภาพแล้วก็ยังเป็นเรื่องของความรู้และโอกาสในหน้าที่การงานด้วยถูกไหมครับ ต่อให้คุณจะ เกิดมามีโอกาสเรียนเยอะหรือเรียนน้อยนั่นเป็นเรื่องอดีตไปแล้วครับแต่เรื่องปัจจุบันเนี่ย การเรียนรู้มันไม่ใช่ของแพงอีกต่อไปคุณเปิด YouTube คุณซื้อหนังสือคุณเข้าไปหาคนที่เขาสนใจเรียนรู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณเรียนรู้คุณก็จะเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน นั่นคืออีกหนึ่งความเท่าเทียมของผลลัพธ์ครับว่าถ้าเราเป็นคนที่ใฝ่รู้ยังไงเราก็เก่งขึ้นทุกวันแน่นอนและถ้าเราเก่งขึ้นทุกวันเนี่ย ยังไงเราก็ต้องกลายเป็นคนเก่งแน่นอนพอเวลาผ่านไปนะครับวันหนึ่งเก่งขึ้น1ปีหนึ่งเก่งขึ้น365 10ปีแล้วเก่งขึ้น 3,650 ถูกไหมครับ นั่นคืออีกหนึ่งความเท่าเทียมนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งความเท่าเทียมก็คือ โอกาสต่อให้มันไม่ได้แบบทุกคนมีเท่ากันเนี่ยแต่ถ้าใครก็ตามที่พยายามเปิดโอกาสหรือวิ่งหาโอกาสโดยการพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสัมพันธ์รอบตัวพัฒนาสุขภาพตัวเองให้พร้อมตลอดเวลาเนี่ยใครก็ตามที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองมากกว่าเนี่ยคนคนนั้นจะได้รับโอกาสมากกว่าอันนี้คือหนึ่งความเท่าเทียมของผลลัพธ์ถูกไหมครับ แน่นอนครับว่าสุดท้ายมันก็มีปัจจัยอื่นมากระทบโอกาสด้วยก็ตามแต่ว่าถ้าเรามี ปัจจัยอื่นๆที่ใกล้เคียงกันนี้แหละคนที่เปิดโอกาสมากกว่าก็มักจะได้รับโอกาสที่มากกว่าถูกไหมนั่นอีกหนึ่งในความเท่าเทียมของผลลัพธ์ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาว่าต่อให้ ความเท่าเทียมที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกนี้ถูกไหมครับแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลือกได้ครับมันมีอีกหลายอย่างเลยที่เราโลกเราเนี่ยควบคุมได้นะครับแทนที่จะมาตีอกชกลมบ่นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เราใช้เวลานั้น มาควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ดีกว่าไหม ผมยังเชื่อนะครับว่าโลกเราเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นโลกเรามันมีเรื่องดีๆอยู่มากมายครับโลกเรายังมีความเท่าเทียมของผลลัพธ์อยู่ถูกครับถ้าเราดีกับเขาเขาส่วนใหญ่ก็ดีกับเราแน่นอนครับมันจะมีคนแบบว่า สักแบบ 1% ที่เราดีกับเขาเขาก็ยังแย่กับเราเราไม่ต้องไปสนใจ 1% นั้นเราสนใจคนเราให้เรา90 99ที่ถ้าเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราถูกไหมครับ ถ้าเรารักษาสุขภาพเราก็ยังสุขภาพดีถูกไหมครับถ้าเรารู้จักหาความรู้เราก็จะมีความรู้ดีถ้าเรารู้จักเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการศึกษาลงทุนนู่นนี่นั่นเราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น โลกเรายังมีด้านดีด้านนั้นอยู่นะครับมันยังมีความเท่าเทียมกับผลลัพธ์อยู่มันทำให้คนเนี่ยสามารถสร้างตัวขึ้นมาได้ทั้งที่หลายคนเนี่ยเกิดมาไม่ได้มีโอกาสที่ดีแต่เขาก็ยังสร้างตัวขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับมันเป็นเพราะว่าโลกเรายังมีความเท่าเทียมในเรื่องของผลลัพธ์ที่นี้อยู่ และการเท่าเทียมกับผลลัพธ์นี่แหละมันจะสร้างชีวิตคนให้เปลี่ยนไปได้สร้างชีวิตทุกคนให้เปลี่ยนไปได้ถูกไหมครับ หลายๆครั้งเนี่ยผมเคยได้ยินคนพูดว่าเฮ้ย ถ้า เกิดมาจนไม่ได้ความผิดคุณแต่ถ้าตายจนเป็นความผิดคุณ แต่ผมไม่ค่อยอินกับคำนั้นเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ตัดสินว่าคนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จผ่านแค่เงินเท่านั้นเงินเป็นแค่จุดมุ่งหมายหนึ่งเงินสำคัญครับแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะฮะ ผมมักจะบอกคิดเสมอว่า คล้ายๆกันครับแต่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวก็คือ ถ้าคุณเกิดมาไม่มีโอกาสเนี่ยไม่ใช่ความผิดคุณค่ะ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันโดยไม่หาโอกาสให้กับตัวเองไม่พัฒนาความสุขความสัมพันธ์ความรู้ให้กับตัวเองอันนั้นเป็นความผิดคุณครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนครับ เลิกบ่นเลิก ตีอกชกลมกับอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้เพราะมันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้นไม่ได้ทำให้คุณพัฒนาอะไรขึ้นเลย ลองมาที่เวลานั้นมาโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้นะครับลองดูความสัมพันธ์รอบตัวลองดู networking รอบตัวลองดูสุขภาพรอบตัวลองดูความรู้ที่คุณมีลองดูโอกาสต่างๆที่คุณมีลองดูว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้เปิดโอกาสให้ตัวเองเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่แหละครับคือสิ่งที่ควบคุมได้นะครับ ลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมองวิ่งหาโอกาสให้กับตัวเองขอบคุณครับ